กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ตรวจแนวรบสวสีน้ำเงิน สงครามฮั้วปิดฉากตายหมู่ ขอบคุณข้อมูลจากบางกอกบิสนิว ดอท คอม ครับ เป็นเรื่องที่ย่อมรู้อยู่แก่ใจทั้งสองฝ่ายว่าเกมทุบสวสีน้ำเงินไม่จบลงง่ายๆ เพราะงานนี้มีเดิมพันอำนาจระหว่างบิ๊กที่อยู่เบื้องหลังในสองพรรคการเมือง แม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าสองบิ๊กพบปะเพื่อเคลียร์ใจกันแล้ว แต่ไม่มีการยืนยันว่าปัญหาที่สุมกันอยู่นั้นมีบทจบ หรือลงเอยกันด้วยดีหรือไม่อย่างไรกับท่าทีของสวสีน้ำเงินที่แสดงออกมาก่อนหน้าที่คณะกรรมการคดีพิเศษหรือกคภ.จะประชุมเพื่อหารือและลงมติว่าจะรับคดีฮั้วการเลือกสวไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าไม่ยอมจำนนแน่หากจะถูกการเมืองเล่นงานผ่านองค์กรตรวจสอบตามการอภิปรายของสวในเวทีวุฒิสภาในยติให้วุฒิสภาพิจารณาด้านกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายเสนอโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสวสีน้ำเงินที่เน้นการอภิปรายต่อกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมมีคดีตรวจสอบคำร้องการเลือกสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ไม่สุจริตสอหัวและผิดกฎหมายฟอกเงินอยู่ในมือและอยู่ระหว่างที่กคภ.ตัดสินว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์ได้ชี้ข้อกฎหมายที่เตรียมไว้ตอบโต้ ดี เอส ไอ รวมถึงกคภ.หากมีข้อสรุปว่ารับคดีฮั้วเลือกสวไว้เป็นคดีพิเศษคือมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ระบุว่าห้ามบุคคลใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยพันตำรวจตรีฉัตรวัฒน์และสวสีน้ำเงินที่อภิปรายได้ย้ำว่ากระบวนการได้มาของสวชุดปัจจุบันนั้นมาโดยชอบตามรัฐธรรมนูญและกติกาที่เกี่ยวข้องอีกทั้งสวคือหนึ่งในฝ่ายนิติบัญญัติที่เป็นหนึ่งในสามเสาหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นหาก ดี เอส ไอ และกคภ.ใช้อำนาจที่ไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติ ดี เอส ไอ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และอ้างถึงกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการได้มาซึ่งสวเท่ากับว่าสวสีน้ำเงินมีช่องทางที่จะเอาผิดได้รวมไปถึงการยื่นเอาผิดในแง่จริยธรรมกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง แม้พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์จะให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่ายังไม่คิดจะใช้ช่องของรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ดำเนินการกับคนที่เกี่ยวข้องแต่การชี้ช่องข้อกฎหมายข้อนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามุ่งหวังให้เป็นการปราม ดี เอส ไอ หรือกคภ.หากจะรับเป็นคดีพิเศษควรคิดให้ดีเพราะสวสีน้ำเงินเตรียมช่องทางไว้แล้ว นอกจากนั้นในการอภิปรายของสวสีน้ำเงินต่อที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อ สี่ มีนาคม นอกจากแฝงคำขู่ไปยัง ดี เอส ไอ แล้ว ยังเปิดข้อมูลของสวกลุ่มอื่นๆที่สอบมีพฤติกรรมตามที่ยกมากล่าวหาสวสีน้ำเงินประเด็นโพยด้วย โดยการกระทำที่พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์และสวสีน้ำเงินร่วมกันเปิดเผยมีอย่างน้อยสองกรณีก็คือ หนึ่ง กรณีการรวมตัวกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้กับ Impact เมืองทองธานีเพื่อรวมผู้ผ่านเข้ารอบระดับประเทศประมาณ สี่ร้อย คนพูดคุยพร้อมแจกหมายเลขภายในห้องปิดซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์ระบุว่าเป็นขบวนการตามทฤษฎีศูนย์มีค่ามากกว่าหนึ่งให้ผู้ผ่านเข้ารอบลงคะแนนให้กับผู้อื่นโดยไม่ลงคะแนนเลือกตัวเองเพื่อให้ตัวแทนของกลุ่มผ่านเข้าไปตามตัวเลข ยี่สิบสี่บวกยี่สิบเอ็ด พร้อมกับมีเป้าหมายคือมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ สอง กรณีโพยสวสีขาวที่อัจฉรพันธ์หอมรสอภิปรายว่ามีโพยชุดหนึ่งที่เมืองทองธานีถอดตัวเลขตามโพยออกมาได้สวแปดคนเป็นสวสีขาวเจ็ดคนซ้ำกับสวสีน้ำเงินหนึ่งคนที่ถูกพักปฏิบัติหน้าที่โพยนี้ยืนยันได้ว่ามีโพยสวทุกคนเพราะต้องการหลายเบอร์และคณะกรรมการการเลือกตั้งแนะนำให้เขียนตัวเลขเข้าไปในห้องลงคะแนนพร้อมย้ำว่า ดี เอส ไอ เลือกปฏิบัติและไม่สนใจตรวจสอบกลุ่มอื่นๆบ้างเหมือนกับวางระเบิดไปยังสวต่างกลุ่มให้ถูก ดี เอส ไอ ตรวจสอบอีกนัยยะยังสะท้อนให้เห็นว่าสวสีน้ำเงินไม่ยอมตายเดี่ยวแน่นอนหากจะตายก็ขอกอดคอเพื่อให้ตายตกไปตามกันด้วย แม้ว่าบิ๊กสีแดงไม่ต้องการมุ่งหวังให้ล้มกระดานสวแค่ต้องการทุบให้ย้ายฝั่งเท่านั้นแต่บิ๊กสีน้ำเงินเลือกที่จะยอมหักไม่ยอมงอเซตให้สงครามนี้คือเดิมพันในสิ่งที่มากกว่าอำนาจทางการเมือง จึงทำให้เห็นภาพประกาศศึกท้าชนของสวสีน้ำเงินแบบไม่หวั่นเกรงอำนาจใดโดยล่าสุดบอร์ดกคภ.ไม่รับคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษรับทำคดีฟอกเงินที่กระทรวงยุติธรรมนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะกรรมการคดีพิเศษร่วมประชุมพิจารณาคดีกรณีการคัดเลือกสมาชิกวุฒิสภาที่มีกระบวนการพฤติการที่ไม่ได้เป็นไปด้วยความสุจริตเป็นคดีพิเศษหรือไม่เป็นการนัดประชุมครั้งที่สองภายหลังส่งเรื่องให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองด้านอาชญากรรมระหว่างประเทศและอาชญากรรมพิเศษพิจารณาให้ได้ข้อยุติก่อนเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษในวันนี้อีกครั้งโดยวันนี้มีผู้เข้าร่วมประชุม สิบเก้า คนลา สาม คนประกอบด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สอง คนคือพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงและพลตำรวจโทสำราญนวลมาขณะที่คณะกรรมการที่มีพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผบตร.ผู้แทนโดยตำแหน่งได้ส่งผู้แทนคือพันตำรวจโทอภิชาติสิริบุญญาผู้บัญชาการกฎหมายและคดีซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้เข้าร่วมประชุมถือว่าครบองค์ประชุมแล้วจึงสามารถดำเนินการประชุมต่อได้ตามระเบียบวาระ ทั้งนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยและเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาในฐานะคณะกรรมการก็ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประชุมต่างจากครั้งก่อนที่เดินทางมาร่วมประชุมด้วยตัวเองโดยในช่วงเช้านายนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายหนึ่งในคณะกรรมการคดีพิเศษให้สัมภาษณ์ถึงกรณีไม่รับคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษจะดำเนินการคดีฟอกเงินและอ้างยี่ซ่องโจรได้หรือไม่ว่าแนวทางกฎหมายอะไรที่เป็นของกกต.เกี่ยวกับการเลือกตั้งเที่ยงธรรมสุจริตก็ทำไปอะไรที่เป็นกรรมเกี่ยวกับกระทำผิดมีโทษทางอาญาก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนหรือหากเป็นคดีซับซ้อนและกระทบความมั่นคงของประเทศมันก็จะเป็นอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็แยกกันทำอยู่แล้ว ถามย้ำว่าหากผลออกมาไม่รับทาง ดี เอส ไอ ก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ใช่หรือไม่นายนรินทร์พงศ์กล่าวว่าหากมีการกระทำผิดทางอาญากึ่งเดียวก็ต้องมีคนดำเนินการโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งหากมีการกระทำผิดทางอาญาแล้วคงไม่ต้องแบ่งว่าพนักงานสอบสวนหรือ ดี เอส ไอ ดำเนินการโดยเฉพาะที่มีผู้มาร้องเรียนหากมองกว้างๆสองแนวทางแต่ในรายละเอียดขอสงวนไว้ก่อนเพราะไม่อยากพูดก่อนผู้ใหญ่ชี้แจงเมื่อถามว่ากกต.จะไม่มาเข้าร่วมประชุมวันนี้ใช่หรือไม่นายนรินทร์พงษ์ยืนยันว่าไม่มาเพราะมีการแจ้งแล้วส่วนตัวคิดว่าไม่มาอยู่แล้วแต่ที่อยากให้มาร่วมประชุมด้วยจะได้ถกปัญหาแม้จะไม่มาการประชุมก็ดำเนินการต่อให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ซึ่งวันนี้องค์ประชุมในส่วนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านตนเองน่าจะมาครบแต่ส่วนอื่นตอบไม่ได้เพราะอาจมีการฝากตัวแทนมา ต่อมาเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษกล่าวก่อนเริ่มการประชุมพิจารณาคดีฮั้วเลือกสวว่าวันนี้เป็นการพิจารณาในวาระที่เราเคยพิจารณากันในครั้งที่แล้วและยังมีประเด็นที่ค้างจึงส่งกลับไปให้คณะอนุกรรมการพิจารณาและวันนี้จะมารายงานให้ที่ประชุมได้ทราบและมีประเด็นที่เราต้องดำเนินการต่อที่ยังไม่จบให้มีข้อยุติซึ่งขณะนี้ประเด็นต่างๆได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนแล้วก็อยากจะให้มารายงานต่อที่ประชุมและดำเนินการไปตามขั้นตอนต่อไปขณะที่พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รายงานว่ามีองค์ประชุมทั้งหมด สิบเก้า คนซึ่งคณะกรรมการฝั่งตำรวจ สาม คนไม่มาโดยพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งตัวแทนมาร่วมประชุมแต่ยังไม่ได้อยู่ในห้องนี้พลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการสอบสวนคดีอาญาและพลตำรวจโทสำราญนวลมากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมขณะที่นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังส่งผู้แทนเข้าร่วมพิจารณาส่วนบรรยากาศระหว่างประชุมมีสวสำรอง ห้าสิบถึงหกสิบ คนมาให้กำลังใจคณะกรรมการพิจารณาคดีนี้ด้วย ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีรายงานข่าวว่าที่ประชุมกคภ.มีมติไม่รับคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษแต่ให้ดำเนินการตามความผิดมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง ตามบัญชีแนบท้ายพรบสอบสวนคดีพิเศษซึ่งมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนคดีฟอกเงินสำหรับมติของที่ประชุมกพค.มีมติเห็นชอบ สิบเอ็ด เสียงไม่เห็นชอบ สี่ เสียงงดออกเสียง สาม เสียงโดยมีผู้ขาดประชุม สาม เสียงทำให้ได้เสียงไม่ถึง สอง ใน สาม จากบอร์ดกคภ.จำนวน ยี่สิบสอง เสียงทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวการเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิส News ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ